สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่รายการ บี ซี ที นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการ เออจักรยานอากาศนะครับ หรือไม่ก็ตีลังกากลับหลังแล้วก็เตะก็ได้นะครับ เลือกได้หลายแบบนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใช้ตัวอะไรก็ได้ครับ ที่มันเตะง่ายแล้วแต่เรานะครับ แต่ผมขอใช้คริสเตียโนโรนัลโดแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราเดินเข้าไปหน้าประตูครับ แล้วเราก็ กดหันหลังให้ประตูนะครับ แล้วเราก็กด C แล้วก็ ถ้าถ้ามันอย่างนี้เราก็กด Z รัวๆครับ เดี๋ยวขึ้นปุ๊บ เดี๋ยวขึ้นนี้ แล้วเราก็กดลงครับ แล้วก็ถ้ามัน ถ้าถ้ามันขึ้นแล้วเราก็ กด D ยิงเลยนะครับ อันนี้ผมคอมผมมันแหลกครับ ก็เลยกดไม่ได้ค่อย กดเลยไม่ค่อยได้ครับ เอาใหม่ครับ ลองดูใหม่ครับ ต้องมาอยู่ตรงเขตจุดโทษนะครับ มันถึงทำได้ โอเคครับ กด C แล้วก็ Z นะครับ แล้วก็กดลงครับ แล้วก็ เข้าครับ ไม่เข้าครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ เท่านี้แหละครับ ดูใหม่ครับ ดูใหม่ครับ แล้วก็หันหลังให้ประตูครับ อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดลงครับทำดอกขึ้นปุ๊บ เตะเข้าไปครับ นี่แหละครับ ง่ายๆครับ การ ทำอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นจักรยานอากาศนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ